สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ วันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเชฟซันและก็เชฟเคนนะครับจะมาจับมือร่วมกับพลเราจะมาทำขนมอร่อยๆกันนั่นก็คือสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต trifle นะครับส่วนในช่วงของพลโซโล่นะครับพลจะทำอาหารทะเลครับวันนี้อาหารทะเลของพลเรียกว่าครบทั้งกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกครบทุกอย่างเลยนะครับจะมาในรูปแบบของซุปสไตล์อิตาเลียนแต่รสจัดแบบไทยๆครับทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพร้อมกับเมนูของหวานใช่ไหมครับ เราจะทำ trifle กันนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต trifle นะครับที่เป็นที่เป็นสตรอเบอรี่เพราะว่ามีส่วนประกอบที่เป็นอะไรครับ
โอ้ น่ากินจัง เป็นวุ้นเจลาตินครับ
วุ้นเจลาตินนี่คือว่าซันเลือกใช้อะไรยังไงครับ
เพราะว่าวุ้นเจลาตินเนี่ยครับทำจากหนังปลา
ครับ ครับ
ไม่ได้ทำจากหนังสัตว์
ครับ
หรือว่ากระดูกสัตว์มันทำให้มีความหนึบกว่าครับ
ครับ อ๋อเหรอ
แล้วก็คนอิสลามก็กินได้ด้วย มีหลากหลายรสชาติมาก
อันนี้ให้ซันทำแล้วกัน
ครับ เราต้องใส่น้ำแล้วก็ใส่วุ้นเข้าไป
ครับ และน้ำก็ควรจะต้องร้อนด้วยเหรอครับ
ครับ เราต้องรีบคนครับ วุ้นจะได้ จะละลายครับ เพราะว่าตอนเย็นตัวจะทำให้ แล้วมันจะแข็งครับคิดว่าอย่างนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ
ใสใช่ไหม
โอ้
ต้องใช้ใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปพักให้เย็น แล้วค่อยไปแช่เย็นครับ
เอาละครับเยลลี่ของซันก็ไปอยู่ในตู้เย็นแล้วนะครับ ตัวต่อมานะฮะช็อกโกแลตในวันนี้นะครับพลจะทำเป็นตัวเค้ก sponge ครับทำไม่ยากเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะเราก็จะใช้น้ำตาลนะครับ ซึ่งพลใช้น้ำตาลเบเกอรี่ตัวนี้ต้องบอกว่าขาวใสบริสุทธิ์มากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการฟอกขาวนะครับ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่เม็ดเกล็ดเขาจะเล็กเวลาที่เรามาทำขนมเนี่ยไม่ว่าตีกับไข่ตีกับเนยเขาละลายได้ง่ายครับพลใช้ทั้งหมด ห้าสิบ กรัมครับผมแล้วก็เราใช้ไข่ทั้งหมด สาม ฟองครับและในขณะเดียวกันนะครับ เวลาที่เราทำเค้ก sponge นะครับ เวลาที่เราเอาเขาไปตีบนน้ำร้อนก่อนสักเล็กน้อยนะครับ เวลาที่เราอบแล้วเนี่ยนะฮะ จะทำให้เขาอยู่ทรงตัวได้ได้ดีกว่า ก็คือจะรบกวนเคนช่วยตีให้พี่นะครับก็คือว่าตีให้น้ำตาลละลาย
ได้เลยครับ
แล้วก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับสำหรับคุณคุณที่ทางบ้านนะฮะไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ไม่ต้องเครียดมากนะครับ เวลาที่เราเอานิ้วสัมผัสจับเจ้าส่วนประกอบไข่นิดนึงเนี่ยนะครับ เรารู้สึกว่าเขาร้อนแล้วแต่ร่างกายเรายังทนได้ก็ประมาณนั้นนะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เรามีแป้งนะฮะ แล้วเราก็มีผงโกโก้พลเอามารวมกันเลย แล้วก็มีส่วนประกอบเนยฮะเขาใช้เนยละลายนะครับ พิมพ์พลแปะกระดาษไว้เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนเตาอบก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ไข่เราพร้อมแล้วครับครับผม
ครับ อ่าเราก็จะถ่ายมาใส่ชามนี้นะครับ เราใช้หัวตีที่เป็นตะกร้อนะครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ใช้ความเร็วสูงเลยครับ หลายๆคนก็จะสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าส่วนประกอบไข่กับน้ำตาลของเราใช้ได้แล้วนะครับในศัพท์เทคนิคเนี่ยเวลาที่คนทำเค้กเขาจะมีภาษาว่า ribbon state นะครับ ribbon ก็หมายความว่าริบบิ้นนั่นเองนะฮะทีนี้ที่เขาเรียกว่า ribbon state เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่แหละที่เขาเรียกว่าริบบิ้นก็คือวาดแล้วจะต้องเป็นริบบิ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเเราวาดแล้วเขาไม่เห็นเป็นเส้นๆและหายไปเลยทันทีก็แปลว่ายังใช้ไม่ได้เราจะต้องพยายามรักษาอากาศของเขาให้ได้เยอะที่สุดนะครับวิธีการรักษาอากาศของเขาเนี่ยนะครับเราจะพยายามทำให้ส่วนประกอบของเนยเนี่ยนะครับเขาเบาลงก่อนนะครับผมก็จะเอาส่วนประกอบของไข่เนี่ยที่เราผสมไว้ส่วนหนึ่ง ลงไปผสมกับเนยนะฮะ
คือถ้าเทเนยลงมาในนี้เลย ตัวนี้ยุบ
ตูมเดียวยุบแน่นอนนะครับถ้าเกิดสมมติพอเขานุ่มขึ้นแล้วแน่นอนเราก็ค่อยเอากลับมาผสมก็ได้นะครับในขณะเดียวกันพี่ยังจะไม่คนนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราจะล่อนลงไปด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องตะล่อมการที่เราล่อนแป้งใช่ไหมครับก็เป็นการเอาอากาศเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาแล้วล่ะตอนนี้เราก็จะเทเข้าถาดอบนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมใช้เวลาทั้งหมดสิบห้านาทีอาจจับเวลาเลยแล้วก็เข้าเลยในระหว่างที่เค้กอยู่ในเตาอบนะฮะเดี๋ยวเรายังมีอีกส่วนประกอบหนึ่งครับ
ใช่ครับ เป็นส่วนของซอสนะครับ เป็นวานิลาซอส
ครับ
ส่วนผสมของเรานะครับ มีไข่สามฟองนะครับ
ครับ
แต่เราจะแยกเอาเฉพาะไข่แดงออกนะครับ
น้ำตาลเท่าไหร่ครับเคนครับ
ห้าสิบกรัมครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คนเขาให้เข้ากัน
ครับวานิลานี่เราจะใส่ที่ตรงไหนครับ
ใส่ได้เลยครับ หนึ่งช้อนชาครับ ในระหว่างนี้นะครับ
มาการูนนะครับ
เราก็จะอุ่นนมกับครีมครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็รอให้เขาร้อนครับผม
อ่าร้อนพอยังครับ
เอาตัวนี้ได้แล้วครับพอแล้วครับ
อ่า
เราก็จะเอาส่วนหนึ่งนะครับ
ครับซันนี่ต้องคนไปด้วยครับ
เทใส่ลงไปคนเลยคนเลย คนเลย
อื มคนทำไมซันนี่รู้ไหมไข่จะสุกอะถ้าเกิดเมื่อกี้เราไม่คนนะครับ
โอเค ตอนนี้ไข่ของเราก็อุณหภูมิร้อนขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะเทกลับขึ้นมาผสมลงมาในนี้
ครับ ครับ โอเคครับ
นี่เราก็คนเร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่าไข่เขาจะได้ไม่สุก อันนี้เราก็เห็นว่าเขาเริ่มเหนียวขึ้น
ครับอุ้ยอ่ะโอเคสิบห้านาทีแล้ว เอาละครับแต่ก่อนที่เราจะเอามาใช้เราจะพักเขาให้ให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวใส่ลงไปกับเยลลี่ของของซันนี่ปุ๊บเยลลี่ของซันนี่เป็นยังไงครับ
ละลาย
ละลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพักตัวนี้ให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับอืม
นี่ครับเคนปิดไฟแล้วครับ ได้แล้วครับ
ครับโอเคครับ
เราต้องรีบเทเขาออกมาเพราะว่าหม้อเนี่ยครับเขามีความร้อน
ครับ ครับ
จะได้หยุดทำความร้อน
หม้อมันก้นหนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเอาละครับตอนนี้ทุกส่วนก็พร้อมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นนิดนึงเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับเอาละครับอ่ะคนเอาเค้กออกนะครับลอกกระดาษ หั่นเขาเป็นชิ้นตามความต้องการโอเคครับส่วนของเค้กของเราก็พร้อมแล้วนะฮะเราก็ยังมีส่วนของสตรอเบอรี่นะครับเราก็จะเอาตัวสีเขียวๆของเขาออกนะฮะแล้วก็หั่นครึ่ง
เสร็จแล้ว
อ่า
อ่านะครับแต่ละคนก็ใส่ของตัวเองลงไปได้เลย เรียบร้อยแล้วน่าทานไหมครับก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับกับช็อกโกแลต trifle นะครับที่วันนี้ สองเชฟนำมาฝากด้วยนะครับ
สำหรับซันและพี่เคนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้เราจะมาทำซุปทะเลนะครับจะเป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับแต่ระหว่างทำไปหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรสจัดจังเลยเพราะว่าปรุงรสให้เข้ากับคนไทยครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดก็สามารถไปลดสัดส่วนของพวกเครื่องปรุงที่มีรสจัดเองลงได้นะครับเอาละครับก่อนอื่นนะฮะผมใช้น้ำมันรำข้าวครับข้อดีของเขาคือไม่มีกลิ่นนะครับใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับพริกแห้งนะฮะเราจะใส่ลงไปคั่วเขานิดหนึ่งให้เขากรอบๆนะครับระหว่างที่เราคอยพริกให้ร้อนแล้วก็หอมดีนะครับอันนี้เป็นซีฟู้ดผมเตรียมไว้แล้วนะครับก็แล้วแต่ที่เราชอบเลยอันนี้มีปลากระพงมีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยแมงภู่เราจะใส่หอยตลับหอยลายเลยทุกอย่างด้วยก็ได้นะฮะอันนี้หอยแมงภู่ผมลวกไว้แล้วนะครับและอันนี้นะครับเป็นเครื่องปรุงรสนะครับอาหารฝรั่งเขาจะใช้กันเยอะมากเลยเขาเรียกว่าโอเบนะฮะโอเบนี่เขาก็เขียนไว้หน้าขวดเลยว่าใช้สำหรับปรุงรสพวกซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับผมจะใช้โอเบประมาณสองช้อนชานะครับได้แล้วครับ คนก็จะเอามาพักไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่เนยลงไปครับเบคอนผมใส่ลงไปสามเส้นนะฮะถ้าเกิดเขาใหญ่เราก็หั่นเขานิดนึงครับประมาณแค่นี้ได้แล้วครับ ถือว่าเป็นการปรุงรสชาติของน้ำมันนะฮะในสูตรเนี่ยพลใช้พริกไทยค่อนข้างเยอะนะครับแนะนำว่าเราใช้พริกไทยดำดีกว่านะครับพลใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับคนบดแบบไม่ต้องละเอียดนะครับก็คือเอาเม็ดใหญ่ๆไว้นะฮะน้ำมันของเราเนี่ยรวมสามอย่างเลยสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับก็คือจะใช้อันนี้ฮะเป็นโหระพาแบบอิตาเลียนนะครับใส่ลงไปเพื่อปรุงกลิ่นหอมของน้ำมันนะครับพอได้แล้วเราก็ตักขึ้นนะครับเราต้องการให้น้ำมันเนี่ยเขามีกลิ่นหอมของโหระพาเท่านั้นเองเสร็จแล้วนะครับคนใส่พริกไทยลงไปตอนนี้เลยครับโอเคพอเบคอนเริ่มที่จะกรอบแล้วนะครับตอนนี้ผมเร่งไฟเลยครับแล้วก็ซีฟู้ดของเรานะฮะ ผัดให้ซีฟู้ดสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ไวน์ขาวลงไปนะครับ เอาละมาดูนะฮะบางอย่างเนี่ยเขาสุกเร็วเราเอาเขาขึ้นก่อนได้นะครับ เอาละครับ ซีฟู้ดตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับเราจะปรุงรสน้ำมันของเรานะครับน้ำตาลทรายแดงนิดเดียวนะครับแล้วก็ใส่อันนี้ครับกระเทียมครับแล้วอันนี้เป็นมะเขือเทศเข้มข้นนั่นเองนะครับแล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันดีฮะ หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้มะเขือเทศนะฮะเราใช้ทั้งหมดหนึ่งกระป๋องนะครับถ้าเผื่อสมมุติเราอยากได้เนื้อละเอียดละเอียดเราจะไปปั่นก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราเตรียมน้ำซุปไว้หนึ่งลิตรนะฮะค่อยๆใส่ลงไปใส่ทีละครึ่งก็ได้ครับ แต่พอเขาเดือดดีแล้วนะครับพลก็จะใส่เพิ่มลงไปอีกครับ เราจะต้มเขาประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับจนกระเทียมนุ่มเลยนะครับพอเข้าที่แล้วนะครับเราก็ค่อยมาปรุงตอนจบฮะ ใส่เกลือนิดหนึ่งนะครับทีนี้สำหรับตัวพริกแห้งนะฮะเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับนี่เราก็บดเขาเล็กน้อยนะครับแล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่พลจะเตรียมต่อนะฮะพลก็มีอิตาเลียนพาสเล่นะครับ และแน่นอนนะครับโหระพาอิตาเลียนแต่เราใส่เฉพาะใบๆนะครับเราจะใส่ตอนจบนะครับอันนี้น้ำซุปของเรา กลมกล่อมแล้วนะครับเราก็จะเอาซีฟู้ดเนี่ยค่อยๆใส่กลับลงไปนะครับลงไปได้หมดเลยครับ สักสามนาทีก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าซีฟู้ดของเราเกือบสุกแล้วนะครับเสร็จปุ๊บนี่แหละครับแล้วก็อิตาเลียนพาสเล่นะครับคนเบาๆนะครับเดี๋ยวชิ้นปลาจะแตกเรียบร้อยแล้วครับจัดเข้าจานสวยๆครับ แต่งหน้าด้วยเบซิลอีกนิดหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นซุปทะเลรสจัดจ้านเลยนะครับวันนี้ที่พลเอามาฝากสำหรับสูตรนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ